สุดท้ายแล้วนะครับ การซื้อเสียงขายสิทธิ์ เป็นบาปใหญ่แน่นอน ริชวะห์ ริชวะห์ก็คือการที่ท่านมอบทรัพย์สินเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนไม่มีสิทธิ์ หรือบิดเบือนความถูกต้อง ตัวเองไม่มีสิทธิ์ แต่ใช้เงินในการซื้อมันมา ใช้เงินในการแลกมันมา ใช้อำนาจในการแลกมันมา นะครับ ยัดใต้โต๊ะ ถ้าเป็นการเมืองก็คือ ผู้ลงสมัครเอาเงินมาให้ แล้วก็บอกว่าเลือกฉันนะ แล้วฉันจะให้เท่านั้นเท่านี้ 500 1,000 2,000 แล้วแต่ตกลงกัน นี่แหละคือริชวะห์ การยัดใต้โต๊ะ ไม่ต้องคิดมาก ไอ้เงินที่เอาไปเนี่ย ค่าน้ำมัน สินน้ำใจ หรือว่าเอาไปใช้ เอาไปค่าขนมลูก การเปลี่ยนชื่อสิ่งหนึ่งไม่ได้เปลี่ยนฮุกกลม การเปลี่ยนชื่อสิ่งหนึ่งไม่ได้เปลี่ยนฮุกกลม ถ้าเป้าหมายลึกๆ คือการเอาเงินให้เพื่อจะเลือกตัวเอง และคนคนนี้ไม่มีสิทธิ์แต่ต้น เพราะมันชั่วแต่ต้น เอาเงินไปให้คนอื่นเพื่อมาซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพื่อตัวเองจะเข้าไปทำหน้าที่แล้วก็กินเงินมากกว่า และพวกเราก็ขายอามานะห์ของเราในเงิน 500 หรือเงิน 1,000 ผมขอยกตัวอย่างจากท่านอาจารย์วิทยา วิเศษรัตน์ ท่านรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านเคยถูกถามว่า มีคนกินดอกเบี้ย แต่เขาไปเปลี่ยนชื่อว่าเงินปันผล อาจารย์ว่ายังไงครับ ท่านอาจารย์ก็บอกสั้นๆ ว่า ก็เหมือนกับคนที่เรียกควายว่าบัฟฟาโลอะ ยังไงมันก็คือควายวันยังค่ำ ดังนั้นสินบนก็คือสินบนวันยังค่ำ ต่อให้ท่านจะเปลี่ยนชื่อเป็นสินน้ำใจ ของฝากอะไรก็ตามแต่ เปลี่ยนฮุกกลมของอัลลอฮ์ไม่ได้ เพราะอัลลอฮ์บอก ท่านนบีบอกว่า ละอานัลลอฮุรรอชีวัลมุรตะชี อัลลอฮ์สาปแช่งคนที่กินสินบน คนที่ให้สินบนและก็กินสินบน นั่นหมายความว่าการถูกสาปแช่ง ณ ที่อัลลอฮ์ก็คือการถูกขับไล่ออกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ ชีวิตท่านไม่มีบารอกะห์จากเงินแค่ 500 หรือเงิน 1,000 เงินที่ท่านกินไปมันก็คือไฟนรก เงินที่ท่านกินไปก็คือทำลายบารอกะห์ในชีวิตของท่าน และท่านยังเอาเงินไปให้ภรรยาของท่านกิน ท่านยังเอาเงินไปให้ลูกหลานของท่านกิน ทั้งๆ ที่รู้ว่ามันฮารอม และในหะดีษอีกบทหนึ่ง ท่านนบีบอกว่า الراشي والمرتشي والرائش الذي يمشي بينهما อัลลอฮ์จะสาปแช่ง อัรรอชี คนให้สินบน มุรตะชี คนกินสินบน วัลรออิช บัยนะฮูมา ก็คือหัวคะแนน หะดีษบทนี้ไม่ได้แปลว่าหัวคะแนนหรอก แต่คือคนกลางที่คอย นะครับเดินเรื่องให้กับคนให้สินบนนั่นแหละ ก็พวกหัวคะแนนที่เอาเงินไปให้คนนั้นเอาเงินไปให้คนนี้แล้วก็บอกว่าเลือกคนนี้นะบางคนบอกอย่างนี้ครับบางคนบอกว่ารับมือซ้ายสิแล้วก็ไปกามือขวา คือรับมือซ้ายรับมาเพราะมันเป็นเงินบาปรับมารับมาไปกินได้แต่เวลากาเนี่ยให้ไปกาเบอร์อื่น ที่เขาโปร่งใส ผมตั้งคำถามอย่างนี้ว่าถ้าวันนี้ ไม่ต้องรับเป็นเงิน เอาเหล้ามาเดี๋ยวรับมือซ้ายเอาหมูมาแล้วรับมือซ้ายแล้วก็ไปกามือขวา กินได้ไหมเขาก็จะบอกว่าหมูมันกินไม่ได้เหล้ามันกินไม่ได้แล้วแตกต่างอะไรกับเงินสินบนที่ฮารอมเหมือนกัน มันก็คือฮารอมเหมือนกัน กินเหล้าไม่ได้กินหมูไม่ได้กินเงินฮารอมสินบนก็ไม่ได้ นะครับ ดังนั้น อิสลามเป็นศาสนาแห่งการดำเนินชีวิต อิสลามไม่ใช่ศาสนาถูก จำกัดขอบเขตแค่ในมัสยิดการเลือกตั้งก็ต้องมีอิสลาม การใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ก็ต้องมีอิสลามเดินอยู่บนอิสลามด้วยความภาคภูมิใจ อิสลามไม่ใช่ทางเลือกแต่อิสลามนั้นคือทางหลัก